สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้แอดพามาดูนะครับกราฟรายเดือนของ SET Index นะครับตลาดบ้านเราลงไปต่ำสุดหรือยังนะครับถ้ามีถ้ายังมีคนถามอยู่แบบนี้แปลว่ามันก็ยังไม่สุดนะครับถ้ามันสุดก็คือคนไม่ถามแล้วคนแบบ <laughs> หมดแรงถามนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังถ้ายังถามกันอยู่ก็ยังไม่สุดนะครับอ่าทีนี้เรามาดูว่าเอ่อ ถ้าเป็น วี ไอ ผมมีคำขวัญมานะครับเป็น วี ไอ ไม่ต้องดูงบการเงินนะครับดูอะไรดูกราฟรายเดือนพอนะครับจบ นะผมพามาดูนะครับอ่า เซ็ตนะครับมันก็ขึ้นมาจากต่ำสุดของโควิด นะครับบริเวณแถวนี้เก้าร้อยกว่านะครับนี่เก้าร้อยกว่าก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนกระทั่งทำจุดสูงสุดที่ตรงนี้นะครับ หลังโควิด post โควิดเนี่ยนะครับหลังโควิดทำจุดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดจุดห้าห้าที่ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับสองสามเดือนถัดมา เอ ไอ ก็สร้างเส้นส้มให้นะครับเป็นแนวต้านนะครับเป็นได้ทั้งแนวรับแนวต้านนะครับแต่ว่าโดยมากเป็นแนวต้านนะราคาหลังจากสร้างเส้นส้มแล้วก็ลงมา แล้วเด้งขึ้นไปทดสอบเส้นส้มนะครับชนเส้นส้ม เป๊ะเลยนะเห็นไหมชนเส้นส้มแล้วไม่ไปต่อคือลงนะครับลงจุดไหนคือเรียกว่าเริ่มลงนะครับจะเห็นว่าบริเวณนี้มันมีลูกศรเขียวชี้ขึ้นชี้ขึ้นนะครับมีลูกศรแดงอันแรกแท่งนี้นะครับแท่งนี้แท่งที่เขียนว่าบวกห้าแท่งที่ห้านี้นะครับนี่แท่งนี้ที่มีระฆังอันสุดท้ายนี่นะครับนั่นแหละคือแท่งที่เริ่มต้นขาลงนะครับเพราะฉะนั้นถึงตรงนี้มันต้องขายออกทั้งหมดแหละนะครับถ้าใครมีหุ้นอยู่นะครับ ก็ต้องขายออกหมดเลยนะ นั่นคือจุดที่มันจะลงแรงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าจากนั้นก็ลงมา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 นะครับ ลงมาเรื่อยทีนี้จุดสำคัญของมันที่กำลังจะมาถึงนะครับก็คือเส้นขาวเส้นนี้เส้นขาวเส้นนี้คือเส้นเฉลี่ยสองร้อยเดือนนะครับสองร้อยเดือนนี่มันจะลงมาตอนนี้เส้นเส้นสองร้อยเดือนอยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งสามกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะเจอกันเนี่ยราคากับเส้นสองร้อยเดือนเนี่ยอาจจะเจอกันแถวแถวนี้เหนือหนึ่งสามหนึ่งสาม หนึ่งสามเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะเหนือแถวแถวนี้หนึ่งสามหนึ่งสามนะครับหนึ่งสามหนึ่งหกอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเส้นนี้ รับไม่อยู่นะครับมันก็ต้องลงลึกลงไปอีกนะครับ ก็ทีนี้ เอ ไอ สร้างก่อนหน้านี้ เอ ไอ เคยสร้างเส้นฟ้าไว้เป็นแนวรับนะครับหนึ่งหนึ่งสองห้านะครับถ้าใครติดตามคุณพิชัยจาวลาท่านก็บอกไว้ว่าเซตจะไปหนึ่งหนึ่งสองห้านะครับก็เหตุผลอะไรของท่านก็ไม่รู้แต่ว่าในเหตุในเหตุผลของกราฟนี้คือนะครับหนึ่งหนึ่งสองห้าตอนที่ เกิดโควิดใหม่ๆแล้วราคาปิดปิดมงปิดเมืองอะไรต่างๆนะครับแล้วมันพุ่งลงแรงมากนะครับเป็นแท่งนี้แท่งต่ำสุดของโควิดเลยแล้วก็มันเด้งขึ้นไปแล้วปิดแท่งปิดเดือนที่ตรงนี้ ราคาปิดเดือนนี้คือราคาหนึ่งหนึ่งสองห้าจุดแปดหกตรงนี้แหละนะครับที่เป็นจุดสำคัญก็คือราคามันลงมาแล้วมันขึ้นไปปิดที่ตรงนี้จะสังเกตว่ามันปิดที่ที่เส้นสองร้อยเดือนสีขาวที่พอดีหรือใกล้เคียงมากนะครับนั่นคือเลยกลายเป็นจุดสำคัญที่บันทึกเอาไว้มาถึงปัจจุบันนะครับนั่นก็คือเป็นราคาของเส้นฟ้าหนึ่งหนึ่งสองห้ามันจะไปถึงหนึ่งหนึ่งสองห้าไหมเราก็ต้องลุ้นนะครับลุ้นอะไรลุ้นว่ามันจะหลุดเส้นขาวตรงนี้ไหมนะครับเส้นสองร้อยเดือนตอนนี้ขยับขึ้นมาจากหนึ่งหนึ่งสองห้าตอนตอนเดือนต่ำสุดของโควิดนะครับมันมาถึงเดือนปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งสามนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งสองห้าจะลงไปไหมไม่รู้แต่นะครับตอนนี้กำลังจ่ออยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งสามนะครับอาจจะลงไปอยู่แถวหนึ่งสามหนึ่งหก หนึ่งสามหนึ่งหกตัวเลขนี้มาจากไหนผมพาดูนะครับถ้าเราใช้ทฤษฎีฟิโบนัชชีมาจับตรงนี้ก็จะเห็นอะไรบางอย่างนะครับผมพาทำนะครับจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้แท่งแท่งแท่งบวกสี่แท่งนี้นะครับผมจะเอานี้เป็น fib ศูนย์นะครับ fib ศูนย์ทีนี้ เอ ไอ มันก็จะสร้างจุด max จุด min นะครับจุด max จุด min ในกราฟนี้ตอนนี้คือจุด max ในบรรดาสาม สามแท่งเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ก็คือสูงสุดของสามแท่งเพื่อนบ้านอันนี้คือต่ำสุดของสามแท่งเพื่อนบ้านนี่คือต่ำสุดของสามแท่งเพื่อนบ้านนะครับเป็นไปตามนี้ทีนี้เราจะเอา fib มาจับที่นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เอาจับที่ max ตรงนี้นะครับแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เอามาจับ min นี้ ถ้าถ้า min นี้ใช้ไม่ได้ก็ไป min ถัดไปนะครับก็ไป min ถัดไปใช้ไม่ได้หมายความว่าไงเจอ min แล้วมันต้องเด้งถ้ามันไม่เด้งแปลว่าไม่ใช่นะครับก็เพราะฉะนั้น ก็ต้องมาเอา min ถัดไปถ้า min ถัดไปเด้งถึงจะเป็นถึงจะใช่นะครับอ่าผมพามาดูเอา fib นะครับเครื่องมือ fib ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาไว้จุด max นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามาไว้จุด max จุด min min ถัดมานะครับทีนี้จุด min นี้เนี่ยถ้าเราเอามันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราเอามันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วราคามันไม่เด้งนะครับมันหลุดลงไปแปลว่ามันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลื่อนลงมา min ถัดมานะครับนี่ min ถัดมา min นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หลังจากเจอ min นี้แล้วมันเด้งนั่นแปลว่าใช่นะครับมันเด้งไปไหนมันเด้งไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเนี่ยห้าสิบ ศูนย์จุดห้า คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่คือ fib ศูนย์คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ fib ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fib ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วราคาย้อนกลับไปที่ fib ฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ตามทฤษฎีเป๊ะๆเลยคือจากศูนย์มาร้อย ร้อยกลับไปห้าสิบคือย้อนกลับไปครึ่งหนึ่งแล้วลงนะครับเพราะฉะนั้นจุดจุดดีที่สุดถ้าใครเล่นเล่น short นะครับ จุดดีที่สุดที่ไม่มีขาดทุนเลยเนี่ยก็คือนี่แถวประมาณนี้ระหว่าง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่จุดดีที่สุดเลยคือจุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันลงมาแล้วย้อนกลับไปครึ่งทางแล้วก็ลงต่อนะครับจุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตามทฤษฎีตามกราฟรายเดือนนี้นะครับเซ็ตเนี่ยมันกลับขึ้นไปที่ห้าสิบเป๊ะเลยเห็นไหมฮะนี่นี่แสดงว่ารายใหญ่เขาคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์นะครับตั้งใจเอาให้มันไปสูงสุดที่ ศูนย์จุดห้า พอดีเลยเนี่ยเนี่ยเขาควบคุมได้ขนาดนี้นะครับนี่จากศูนย์มาร้อยกลับไปห้าสิบแล้วมันห้าสิบไม่ใช่ห้าสิบแบบประมาณนะครับมันห้าสิบแบบเป๊ะเลยดูดูจุดสูงสุดของแท่งบวกหนึ่งแท่งนี้นะครับแท่งเขียวแท่งนี้นะมันลงไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะเลยนะครับนี่ ไม่บังเอิญนะครับอันนี้คือการจับวางของรายใหญ่นะครับจากนั้นก็ลงเลยลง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 ทีนี้มันจะไปไหนยอดนิยมมันก็จะไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงมามันก็จะไปที่ไหนไปที่ ร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้นะครับเลขมันถูกบังนะฮะเลขมันถูกบังนะครับเดี๋ยวผมลองเอานี้ ขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ bring to front ก็สีมันกลืนกันอยู่นะครับอันนี้คือ ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ ทะลุลงไปแล้วนะครับแต่ก็ยังวนเวียนอยู่แถว ร้อยยี่สิบเจ็ด อยู่นะครับแสดงว่า ร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เป็นจุดสำคัญพอสมควรนะครับที่มันทำให้ราคายับยั้งอยู่ตรงนี้มาตั้งสี่เดือนแล้วนะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เดือนนี้เดือนที่ห้านะครับนี่กำลังอยู่ที่ ร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับแต่นะครับฟิโบนัชชีอีกอันหนึ่งที่มันเป็นไปได้สูงมากที่จะไปก็คือ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ ร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งสามหนึ่งหกจุดเจ็ดหก นะผมถึงได้บอกว่ามันจะลงไปที่ หนึ่งสามหนึ่งหก เพราะฉะนั้น หนึ่งสามหนึ่งหก กับเส้นขาวนี่มันอยู่ใกล้กันมากเห็นไหมครับเนี่ยเส้นขาวคือเส้นเฉลี่ยสองร้อยเดือนนะครับนี่เพราะฉะนั้น นะครับ ตอนนี้ก็ต้องลุ้นว่านะครับมันจะลงมันจะลงไปที่ หนึ่งหก หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไหมมันอันนั้นอยู่ที่ หนึ่งสามเดี๋ยวนะฮะ เอ่อกราฟมันเลื่อน ฟิตมันเลื่อนนะครับ หนึ่งสามหนึ่งหกนะครับอยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งหก ซึ่งอยู่ตรงกับ เฉลี่ยสองร้อยเดือนพอดีนะครับหนึ่งสามหนึ่งหกนี่คือจุดที่มันจะลงไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเด้งอยู่เดือนนี้ก็อย่าไปตื่นเต้นอะไรนะครับตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งสามแปดสี่นะครับไม่ตื่นเต้นอะไรเพราะว่าเราเห็นชัดๆว่าตอนนี้มันมันมันเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลงมาแล้วนะครับลงมาแล้วและเป้าหมายต่อไปก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งหกนะครับถ้าอันนี้รับไม่ไหวมันก็ต้องลงไปอันถัดไปก็คือร้อย พันสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับหรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้อง ถ้ารับอันนี้รับไม่อยู่จริงก็ต้องลงไปนู่นเลยหนึ่งหนึ่งสองห้าอย่างที่คุณพิชัยว่าไว้นะครับทีนี้อันนี้เป็นตามกราฟของ รายเดือนนะครับที่มันมีจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ผมสงสัยว่ามันอาจจะไปตรงนั้นด้วยนะครับก็คือกราฟรายสัปดาห์มันเคยเปิด gap เอาไว้นะครับ gap นั้นยังไม่ถูกปิดนะครับนี่คือจุดที่ล่อแหลมมากนะผมพาไปดูกราฟ รายรายสัปดาห์นะครับ เราไล่มองหาคำว่า gap นะครับ gap เนี่ยเมื่อไหร่มีคำว่า gap แปลว่ามันเกิดช่องว่างขึ้นที่ราคาตรงนี้นะครับเห็นว่านี่ครับ gap ช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับกราฟมันไม่แตะกันระหว่างแท่งซ้ายกับแท่งขวานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมี gap ราคามันเลยขึ้นไปแล้วมันจะลงมาปิด gap ตรงนี้นะครับลงมาถมให้เต็มนะครับอ่าอันนี้กราฟรายสัปดาห์นะครับมี gap อยู่ตะกี้ถูกถมไปแล้ว อ่า gap นี้ นี่นะครับ gap แท่งนี้กับแท่งนี้นะครับสองแท่งนี้มีช่องว่างอยู่เหลื่อมไม่เหลื่อมกันนะครับไม่แตะกันราคาขึ้นไปนู่นเลยสุดท้ายมันก็ลงมาปิดช่องว่างถมช่องว่างนี้นะครับเรียกว่าปิด gap นี่นะครับ เนี่ย gap นี้ gap นี้นะครับ gap นี้นะครับจะเห็นว่าแท่งแท่งแท่งนี้แท่งซ้ายนี้กับแท่งขวานี้นะครับเว้นช่องเอาไว้ตรงนี้เรียกว่าเปิด gap เอาไว้เพราะฉะนั้นราคาที่ลงไปเยอะๆสุดท้ายมันก็ขึ้นมาถม gap นี้นะครับด้วยแท่งพวกนี้แท่งเขียวพวกนี้นะครับนี่แล้วก็ไล่ไปไล่ไปนี่ gap ตรงไหนอีกไหม นะครับนี่ gap นี้นะครับ gap นี้ กระโดดขึ้นไปราคาลงมาปิด นะครับ gap นี้กระโดดขึ้นไปสุดท้ายราคาก็ลงมาปิด นี่นะครับ gap อยู่ตรงนี้นะครับสุดท้ายขึ้นไปสูงแค่ไหนก็ลงมาปิดที่ตรงนี้นะเห็นไหมนี่ลงมาปิดนะครับ มีอีกไหม นะครับ gap นี้ ขึ้นไปแล้วถูกลงมาปิด อ่า gap นี้กระโดดขึ้นไปแล้วถูกลงมาปิดนะครับ อ่ามี gap นี้อีกนะครับ gap นี้อีกนะครับ gap นี้ราคาขึ้นไปสูงมากแล้วก็ถูกลงมาปิดจนได้ไหมฮะเขาจะไม่ยอมให้มีช่องว่างเลยนะครับ นะครับ ทีนี้ ไอ้ gap นี้นะครับถูกปิดหรือยัง โอ้ยังไม่เห็นถูกปิดเลยนะเราเราไล่ตรวจสอบไปแบบแบบละเอียดนะครับผมจะเอา เอาเส้นประมาวางไว้ว่าตอนนี้ นะครับ ระหว่างสองเส้นประนี้มี gap เกิดขึ้น เออผิดอัน นี่นะครับ ระหว่างเส้นสองเส้นระหว่างเส้นสองเส้นนี้ แท่งกราฟสองแท่งไม่ต่อเนื่องกันไม่เหลื่อมกันนะครับอันนี้คือ gap ที่ถูกเปิดเอาไว้ระหว่างหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ กับหนึ่งสองแปดหนึ่งเออเราก็ไล่ไปดูนะครับไล่กราฟไปทางขวานะครับดูว่ามันเคยถูกปิดหรือยัง gap นี้ ยังไม่เคยถูกปิด เห็นไหมครับยังไม่เคยถูกปิดเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสสูงนะครับที่ราคาจะลงมาปิด gap นี้ราคาจะไหลลงมาเพื่อปิดช่องว่างที่อยู่ระหว่างสองเส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะลงมาปิดช่องว่างนี้แปลว่ามันต้องลงมาถึงอย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ เป็นอย่างน้อยนะครับหนึ่งสองเจ็ดศูนย์อ่าเพราะฉะนั้นเส้นชมพูที่ผมจะทิ้งเอาไว้นะครับคือ gap ที่ยังไม่ถูกปิด นะครับ เราย้อนกลับไปดูอีกมี gap อื่นอีกไหม มี gap ที่ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้คำว่า gap เกิดขึ้นนี้เราก็ดูบริเวณนั้นมีช่องไหม gap นี้ถูกปิดหรือยัง gap นี้ถูกแท่งเขียวแท่งนี้ขึ้นมาปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ เออ นะครับ gap นี้ ถูกปิดแล้วนะครับทีนี้เหลืออีก gap หนึ่งที่ตรงนี้ยังไม่ถูกปิดมั้งเราลองดู นะครับอาจจะยังไม่ถูกปิด นี่นะครับ เส้นชมพูเส้นนี้กับ แท่งนี้นะครับ ระหว่างหนึ่งหนึ่งห้าหกนะครับหนึ่งหนึ่งห้าหกกับหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามถูกปิดหรือยังถ้ามันปิดแล้วราคาต้องลงมาถมหนึ่งหนึ่งห้าหก นะครับเราก็ไล่ไปทางขวา ก็ยังไม่มีไหมครับในเมื่อ หนึ่งสอง หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ยังไม่ถูกถมไอ้หนึ่งหนึ่งห้าหกก็ยังไม่ถูกถมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสองช่วงนี้เป็นช่วงที่มันจะลงมามีโอกาสลงมาได้นะครับ แล้วก็ ระดับเส้นฟ้าที่คุณพิชัยชัยว่าไว้นะครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองห้านี้ไม่เห็นในกราฟนี้แต่เห็นในกราฟรายเดือนนะครับนั่นแปลว่าคุณพิชัยเขาดูกราฟรายเดือนนะครับ ครับ วี ไอ ดูกราฟรายเดือนนี่นี่เรื่องจริงเลยนะครับอ่ะทีนี้ ในกราฟรายสัปดาห์ก็จะมี gap เปิดไว้ที่สองจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นพอเรากลับไปที่กราฟรายเดือนนะครับเราก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ โอกาสแรกที่มันอาจจะ ลงไปแล้วก็เด้งขึ้นยุติขาลงนะครับก็คือตรงนี้หนึ่งสามหนึ่งหกระดับฟิโบนัชชีหนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับแถวนี้ใกล้แล้วนะครับ หรือถ้ามันจะหลุด มันก็อาจจะหลุดลงไปชั่วคราวนะครับก็คือลงไปถมตรงนี้หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ผมพาไปดูตอนที่มันปิด ที่ตอนลงมาชนเส้นขาวนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับตอนตอนต่ำสุดของโควิดเลยเนี่ยมันลงมาชนเส้นขาวแล้วมันไม่ได้อยู่จุดเส้นเส้นขาวนะครับมันลงไปอีกไกลมากๆพอสมควรนะครับตั้งแต่พันสองร้อย พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันลงเลยลงไปถึงเก้าร้อยกว่านะครับ ต่ำสุดของโควิดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เก้าร้อยหกสิบเก้าจุดศูนย์แปดนะตรงนี้เก้าหกเก้า มันลงจากหนึ่งหนึ่งสองห้าลงไปเก้าหกเก้านะครับคือทะลุลงไปไกลเลยแต่ก่อนจะปิดเดือนมันก็กลับมาที่เส้นขาวนะครับเพราะฉะนั้นอาการลักษณะคล้ายๆกันก็อาจจะเกิดขึ้นที่บริเวณนี้นะครับคือถ้ามันจะสมบูรณ์แบบเลยเนี่ย ถ้ามันชนเส้นขาวแล้วทะลุลงมามันก็อาจจะทะลุลงมาถึงหนึ่งสองเจ็ดศูนย์แล้วเด้งกลับขึ้นไปที่เส้นขาวนะครับหรืออาจจะทะลุลงมาถึงหนึ่งหนึ่งห้าหกแล้วกลับไปที่เส้นขาวแล้วขึ้นต่อก็ได้นะครับเป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่มันจะลงมาถึง หนึ่งหนึ่งห้าหกก็มี หนึ่งหนึ่งสองห้าก็มี หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ก็มีหรือถ้าดีสุดเลยคือมันไม่ทะลุลงไปมันลงมาถึงแค่ฟิโบนัชชียอดนิยมนะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หรือหนึ่งร้อยหกสิบสองโดยประมาณเนี่ยก็คือลงมาที่หนึ่งสามหนึ่งหกนะครับก็จบ นะครับอันนี้ จบแล้วเด้งขึ้นที่เส้นขาวเส้นนี้เด้งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่มันจะอยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งหกแล้วเด้งเนี่ยก็มีแต่ผมคิดว่ามันเวลามันชนเส้นขาวมันไม่ได้ชนแล้วขึ้นมันไม่ได้แตะเส้นขาวแล้วขึ้นทันทีมันต้องทะลุลงมาแหละทะลุลงมาแล้วย้อนกลับไปปิดเหนือเส้นขาวอะไรแบบนี้เหมือนที่เคยเกิดมาก่อนที่บริเวณนี้นะครับนี่บริเวณต่ำสุดของโควิดนะ นะครับบริเวณนี้แหละคือเจ้าเจ้าทุกเจ้าวันทุกวันเข้ามาซื้อหมดเลย นะครับบางคนยังงงอยู่เลยว่าเฮ้ยอะไรซื้อได้ยังไงมันไม่มีอะไรให้ซื้อเลยตรงนี้มืดมนแปดด้านนะครับปิดเมืองปิดอะไรไปหมดเลยนะครับ แต่นะครับนั่นแหละวันวันเขาจะซื้อก็ซื้อตอนนี้แหละตอนที่คนคนอื่นขายหมดเขาซื้อคนเดียวนะครับจะสังเกตค่า อาร์ เอส ไอ ลงมาต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะตรงนี้ แล้วก็กลับขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะ ยังไม่เคยลงต่ำถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเลยตั้งแต่จุดนั้นเป็นต้นมานะครับนี่ ยังไม่เคยเลยแต่ใกล้ๆตรงนี้ใกล้ๆแล้วไม่แน่อาจจะอาจจะลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสักครั้งหนึ่งที่ตรงนี้ พรวดลงมา อาร์ เอส ไอ ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเด้งขึ้นอันนี้ก็เป็นขึ้นไปสูงเลยยอดใหม่นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเซ็ตจะหยุดจะหยุดลงแล้วกลายเป็น ขึ้นไปทำ new high รอบใหม่นะครับก็มันจะต้องกระชากลงเยอะๆก่อนให้คนตายหมดก่อนมันถึงจะขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่คนจะตายหมดเนี่ย ก็มีอยู่เยอะที่ตรงไหนที่ตรงแถวนี้นะครับ ต่ำกว่าเส้นขาวลงมาเนี่ยโดยเฉพาะลงไปปิด gap ในกราฟรายสัปดาห์ที่เราพาไปดูตะกี้นะครับช่องแถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลขสำคัญตอนนี้ก็จะมีหนึ่งสามหนึ่งหกฟิโบนัชชี หนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งสองเจ็ดศูนย์นะครับ gap เก่า หนึ่งหนึ่งห้าหก gap เก่า หนึ่งหนึ่งสองห้า นะครับ เส้นสองร้อยเดือนอันเก่าตอนตอนตอนโควิดต่ำสุดของโควิดแท่งต่ำสุดของโควิดนะครับมาปิดอยู่ที่หนึ่งหนึ่งสองห้านะครับตรงนี้คือตัวเลขสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งไปหวังเลยว่ามันจะเด้งนะครับมันไม่เด้งหรอกยังไม่มีอะไรบอกว่ามันจะเด้งเลยนะครับมันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าตอนนี้มันก็จะไหลลงไปในกรอบระหว่างเส้นแดงเส้นนี้นะครับกับเส้นเขียวเส้นนี้นะครับเส้นแดงเนี่ย เอ ไอ วาดให้นะครับมันวาดเชื่อมระหว่างจุดมันวาดเชื่อมระหว่างจุด max กับจุด max นะครับนี่ max นี้กับ max นี้ได้เส้นแดง max นี้กับ max นี้ได้เส้นแดงนะครับ min นี้กับ min นี้ได้เส้นแดงแต่เส้นเขียว min นี้กับ min นี้ได้เส้นเขียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เห็นว่าราคาถูกต้อนอยู่ในสามเหลี่ยมระหว่างเส้นแดงเฉียงลงกับเส้นเขียวเฉียงลงนี้นะครับดูบริเวณใกล้ๆปลายสามเหลี่ยมนะครับไม่รู้จะหลุดไปทางไหนนะครับแต่โอกาสหลุดทางทางด้านล่างมีมากกว่านะครับนะครับเพราะอะไรเพราะว่าราคามันไหลลงมาการที่มันจะขึ้นไปได้เนี่ยมันมันต้อง ก่อนจะขึ้นได้มันต้องกระชากกระชากลงให้คนตายก่อนมันถึงขึ้นนะครับเพราะการการที่จะขึ้นแปลว่ารายใหญ่ต้องเข้าแรงๆรายใหญ่จะเข้าแรงต่อเมื่อรายย่อยตายนะครับคือ คือเอาจากศพรายย่อยอะนะครับเวลาจะซื้อหุ้นที่ถูกต้องฆ่ารายย่อยให้ตายให้หมดคายบีบคอรายย่อยนะครับให้คายหุ้นออกมาให้หมดนะครับถ้ายังเหลืออยู่ก็บีบไปเรื่อยๆนะครับพอรายหุ้นคายหุ้นออกมาหมดไปอยู่ในมือรายใหญ่หมดแล้วคราวนี้ก็จะขึ้นขึ้นแรงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องวัฏจักรที่เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีตังก็เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งซื้ออะไร <laughs> นะครับซื้อไปก็เดี๋ยวก็ลงอีกเดี๋ยวก็ต้องไปขายขายทิ้งอีกนะครับจะรีบไปไหนใส่แบงค์ไว้ก่อนนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือเราพาดูตามแนวนะครับจิตวิทยาของรายใหญ่นะครับว่าเป็นแบบนี้แหละรายใหญ่เขาไม่ซื้อของแพงหรอกครับเขาจะซื้อของถูกๆนะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการดูนะครับ เอ ไอ ตัวนี้ก็ชื่อว่า Profit บี ห้าเก้า Pro นะครับมันจะวาดจุดต่างๆให้เราเห็นนะครับเวลาเราจะตัดสินใจลงทุนเรามักจะลืมตรงนู้นตรงนี้นะครับอันนี้มันก็จะวาดให้เราดูนะครับจะเตือนสิ่งต่างๆให้เราเห็นอย่างเช่นตอนที่โควิดต่ำสุดที่แท่งนี้นะครับมันเตือนขึ้นมาเลยตรงนี้นะครับว่า อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะเตือนขึ้นมาแล้วนะครับนี่ตัดลงมาเกินต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ต้องเตรียมตัวแล้ว อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ แล้วอาจจะมีการเด้งนะครับพอดีตรงนี้แท่งเดือนถัดมาก็ลงมาเด้งเลยนะเด้งเลยส่วนขึ้นไปนะครับปิดเดือนต่ำลงมาต่ำกว่าสามเส้นเส้นขาวนะครับเฉลี่ยสองร้อยเดือนแล้วแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปปิดเหนือเส้นสองร้อยเดือนได้นั่นก็คือจุดจบนะครับหนึ่งหนึ่งสองห้าคือจุดราคาปิดต่ำสุดของโควิดนะครับไม่ใช่ราคาต่ำสุดนะครับแต่ปิดเดือน เดือนที่ต่ำสุดเดือนนั้นปิดอยู่ที่ตรงนี้นะครับมันเกิดหลังจาก อาร์ เอส ไอ ลงมาต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับพอเดือนถัดมาเดือนนี้ นะครับมันถึงเป็นแท่งเขียวขึ้นไปแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ตัดขึ้นไปเหนือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตรงนี้นะครับ ก็รายใหญ่ก็ไม่ได้เข้าเต็มตัวนะครับเขามาเก็บเอาตรงนี้ทีนึงไงมาเก็บเอาตรงบริเวณนี้นะครับราคาตกเก็บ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 แล้วก็ค่อยปั๊มขึ้นไปใหม่อีกทีตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ได้ซื้อเราก็มาซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือวิธีการนะครับแต่เนื่องจากกราฟรายสัปดาห์มันเคยทิ้ง gap เปิดเอาไว้ตรงนี้เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เตือนเตือนเอาไว้ว่าโอกาสหน้า จะกลับมาใหม่โอกาสหน้าพี่จะกลับมาหาใหม่นะครับก็คือเนี่ยปีสองพันยี่สิบมันจะกลับมาทีปีไหนสองพันยี่สิบสี่โอ้สี่ปีเลยอะถึงจะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้ตรงนี้นะครับว่าฉันจะกลับมาหาเธออีกทีตรงนี้ สี่ปีข้างหน้ามันไม่บอกเวลานะครับแต่ผมพูดต่ออีกว่าเนี่ยขึ้นไปแล้วนะสี่ปีให้หลังเขาลงมาจนได้ไหมฮะเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้มันมีสิทธิ์มากๆนะครับที่จะลงมาปิด gap เส้นสีชมพูพวกนี้นะครับ หรือดีไม่ดีอาจจะลงมาถึงเส้นฟ้านี้เลยตามที่พี่ชัยบอกไว้นะครับคุณพี่ชัยบอกไว้ว่าหนึ่งหนึ่งสองห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไปหาดูคลิปนะครับ search YouTube พี่ชัยจาวลานะครับรู้สึกจะบอกไว้ว่าหนึ่งหนึ่งสองห้าอะไรไงเนี่ยนะครับโอเคครับทีนี้ถ้าเราจะเข้าซื้อ แล้วมันขึ้นชัวร์ดูตรงไหนนะครับดูตรงนี้นะครับนี่เส้นเขียวเส้นนี้มันจะต้องตัดเส้นเหลืองขึ้นไปดูจากตรงมันฟื้นจากโควิดนะครับตรงนี้นะครับพอมันตัดปุ๊บเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับนี่แท่งแรกที่ตัดคือแท่งนี้นะครับ แท่งบวกหนึ่งนี้ก็คือถ้าเราซื้อที่ตรงนี้มันก็ขึ้นพรวดไปนู่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้มันฟื้นอีกทีเส้นเขียวเส้นนี้ต้องตัดเส้นเหลืองขึ้นไปตรงนั้นแหละถึงจะเป็นตรงที่เราสามารถเข้าได้โดยปลอดภัยนะครับหมายความว่าแน่นอนเราก็ต้อง ได้ซื้อหลังจากมันขึ้นไปพอสมควรแล้วนะครับแต่มันมันมันปลอดภัยแล้วอะนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้กำไรเยอะเราก็ต้องเข้าตอนที่มันยังยังไม่ขึ้นเยอะนั่นเองนะครับซึ่งโดยมากคนก็ไม่กล้าเข้าหรอกมีแต่รายใหญ่กล้าเข้านะครับแต่ทีนี้เพื่อความง่ายผมจะชี้ให้ดูว่าถ้าจะเป็น วี ไอ จริงใช้กราฟรายสัปดาห์เอ้ยรายเดือนนะครับแล้วดูง่ายๆแค่นี้ครับ ซื้อเส้นฟ้าไปขายเส้นส้มจบเลย ไม่ต้องฟิ Fibo Fibo นั่นนู่นนี่นะครับเอาแค่นี้ ซื้อเส้นฟ้า ไปขายเส้นส้มจบ นะครับ ดูตรงนี้นะเห็นไหม ซื้อเส้นฟ้าไปขายเส้นส้มจบทีนี้ส้มไหนอ่ะอาจจะเป็นส้มนี้ก็ยังได้กำไรเยอะมากนะครับใครใครที่โชคดีก็อาจจะไปได้เส้นส้มเส้นนู้นนะครับนะครับ ก็มีแค่เนี้ย ซื้อเส้นฟ้าไปขายเส้นส้ม นี่ ซื้อเส้นฟ้าไปขายเส้นส้มจบนะครับ นี่ นี่ปีไหนปีแรกๆเลยของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ซื้อเส้นฟ้าไปขายเส้นส้มอันนี้ก่อนก่อนต้มยำกุ้งนะครับนี่ซื้อเส้นฟ้าไปขายเส้นส้มเส้นส้มอยู่นี่นะครับซื้อเส้นฟ้าไปขายเส้นส้มเส้นส้มมันก็มีหลายส้มนะครับแม่แม่ถ้าขายขายที่ส้มนี้ก็ได้กำไรน้อยหน่อยแต่ในในในหน้างานตอนนั้นนี่กำไรมหาศาลมากนะครับทำให้คนเป็นเศรษฐีได้เลยครับตรงนี้จากบริเวณนี้นะครับ นี่ นี่คือกราฟรายเดือนนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูสังเกตดูนะครับ ประวัติของ SET ที่ผ่านมานะครับก็คือเวลามันตกเนี่ย เวลามันตกแล้วมันจะขึ้นไปเยอะๆได้เนี่ยนะครับ โดยมากมันจะเกิด อืม โดยมากมันจะเกิดเส้นฟ้าเส้นใหม่นะครับขึ้นมารองรับนะครับตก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 ลงมาเกิดเส้นฟ้าปุ๊บเด้งขึ้นไปนะครับอันนี้อันนี้มาทีหนึ่งแล้วนะครับบริเวณนี้ ครับ นี่ครับอันนี้ก็ ตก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 ลงมาเกิดเส้นฟ้าแล้วขึ้นไปนะครับ มันจะมีสองกรณีครับก็คือเกิดเกิดเส้นฟ้าใหม่แล้วขึ้นไปหรือเส้นฟ้าเกิดมานานแล้วราคาลงมาใกล้เส้นฟ้าแล้วเด้งขึ้นไป นะครับ อันนี้กรณีนี้คือ กรณีนี้คือลงมาเกิดเส้นฟ้าใหม่แล้วขึ้นไปนะครับ กรณีนี้เหมือนกันนะครับลงมาลงมาเกิดเส้นฟ้าใหม่แล้วขึ้นไปนะครับ คราวนี้ อันนี้เนี่ยมันลงมาลงมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดเส้นฟ้าใหม่แล้วขึ้นไปหรือมันจะลงมาจนเด้งเส้นฟ้าเก่านี้ขึ้นไปนะครับถ้าเด้งเส้นถ้าลงมาจนเด้งเส้นฟ้านี้ขึ้นไปแปลว่ามันต้องลงมาหนึ่งหนึ่งสองห้าแล้วเด้งขึ้นไปเหมือนที่คุณที่ชัยบอกนะครับแต่ถ้ามันจะลงมาแล้วลงมาไม่ถึงเส้นฟ้านี้แปลว่ามันต้องเกิดเส้นฟ้าใหม่ที่สูงขึ้นไปข้างบนนี้แล้วเด้งขึ้นไปนะครับทีนี้เส้นฟ้ามันจะเกิดตอนไหนมันจะเกิดตอนมันนับได้ลบเก้านะครับสังเกตนะครับนี่ เอ ไอ นับแท่งกราฟลบหนึ่งลบสองลบสามสี่ห้าลบเจ็ดลบแปดลบเก้าพอลบเก้าปุ๊บถึงจะเกิดเส้นฟ้าขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะเกิดเส้นฟ้าใหม่โดยไม่ไม่ไม่มาลงมาเด้งเส้นฟ้าเก่ามันต้องนับถึงลบเก้าก่อนนะครับตอนนี้มันนับถึงลบไหนแล้วมันนับถึงลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าลบห้ามันยังเหลืออีกลบหกลบเจ็ดลบแปดลบเก้าอีกสี่เดือนนะครับแถมเดือนนี้นี่ตอนปัจจุบันที่พูดอยู่นี้มันกลายเป็นบวกหนึ่งนะครับแต่แน่นอนมันยังไม่ปิดแท่งนะครับเดือนกุมภายังเหลืออีกหลายวันนะครับยี่สิบวันยี่สิบกว่าวันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็อาจจะตกลงไปเป็นลบหกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันตกลงไปจริงนะครับก็จะเป็นลบห้าลบหกลบเจ็ดลบแปดลบเก้าอีกสี่เดือนถึงจะเกิดเส้นฟ้าใหม่นะครับ ถ้าจะเกิดเส้นฟ้าใหม่เราเด้งนะครับ แต่ถ้าจะเกิดถ้าจะไม่เกิดเส้นฟ้าใหม่ คือจะเด้งเร็วๆนี้นะครับมันก็ต้องตกแรงลงไปเลยไปถึงหนึ่งหนึ่งสองห้า นะครับอันนี้ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะมันจะเกิดกรณียังไงนะครับก็เพียงแต่ว่ามันจะต้องเป็นไปตามแนวนี้แหละเพราะฉะนั้น นี่เรากำลังพูดถึงแท่งกราฟรายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นใครคิดว่าเซ็ตจะเด้งเร็วๆนี้ก็อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะครับมันมีโอกาสลงมาได้อีกยาวนานเลยนะครับ นะอย่างน้อยอย่างน้อยสุดเลยก็ต้องลงมาที่ตรงนี้แหละหนึ่งสามหนึ่งหกเนี่ยผมคิดว่านะครับมันต้องมันลงมาทั้งทีอ่ะมันใกล้เส้นขาวมากๆมันมันไม่ควรเสียเที่ยวที่จะลงมามันควรที่จะชนเส้นขาวเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เส้นขาวอยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งสามและมันกำลังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไปชนกันตรงหนึ่งสามหนึ่งหกนี่แหละนะครับเป็นไปได้เร็วสุดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าชนหนึ่งสามหนึ่งหกแล้วมันจะหยุดไหมหรือมันจะลงพรวดไปถึงหนึ่งหนึ่งสองห้าก็ต้องติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าใครอยากใครใครไม้คันมืออยากซื้อหุ้นตอนนี้ก็เออเตือนแล้วก็ไม่ฟังไม่รู้ว่ายังไงนะครับโอเคครับคลิปนี้เริ่มยาวแล้วพอแค่นี้ก่อนครับใครอยากจะได้ เอ ไอ ตัวนี้ไปลองใช้หาหุ้นดูนะครับถ้าเราไม่เล่นเส้นเราก็อาจจะเล่นรายตัวซึ่งอาจจะมีบางตัวที่ดีก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็น วี ไอ ก็ใช้รายสัปดาห์รายเดือนนะครับถ้าเป็นเทรดเทรดนักเทรดซื้อมาขายไปเอากำไรเก็บเป็นเงินสดไปเรื่อยๆก็จะใช้การรายสัปดาห์หรือรายวันนะครับแต่โดยมากก็คือรายวันนี้ต้องเป็นหุ้นที่เรียกว่าพิมพ์นิยมก็คือคนเล่นเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหุ้นทั่วไปนะครับจะเทรดเอากำไรนี่ก็ต้องใช้การรายสัปดาห์นะครับ นะครับใครอยากจะได้ก็ติดต่อผมมานะครับหรือใครอยากให้สอนผมยินดีสอนให้ฟรีนะครับหรือใครอยากจะรู้ว่าดูเองไม่เป็นนะครับอยากจะรู้ว่านะครับ หุ้นที่ตัวเองสนใจอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงให้ผมช่วยดูกราฟให้หน่อยนะครับก็บอกมานะครับเดี๋ยวแต่แต่ให้ดูเป็นตัวๆอย่างนี้ก็คงจะต้องเหมือนหมอดูนะครับก็คือก็ต้องมีค่าดูให้ดูนะครับก็เอาเป็นว่าเหมือนกับซื้อกาแฟกินสักแก้วหนึ่งแล้วก็ฟังความเห็นผมจากกราฟนะครับเดี๋ยวส่งกราฟให้ดูอย่างนี้ก็ติดต่อมานะครับเหมือนกินกาแฟแก้วเดียวประมาณนั้นนะครับสี่ห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมก็อยากจะรู้ว่า คนทั่วไปตอนนี้กำลังสนใจหุ้นตัวไหนอยู่นะครับถ้าเราเปิดดูผมก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับหรือได้ไอเดียลงทุนไปด้วยก็ดีนะครับแต่ต้องคิดค่าแรงนะครับนะครับ เหมือนใครอยากจะถามคำถามอีลอนมัสก์นะครับเขาคิดครั้งละแปดดอลลาร์นะครับ <laughs> นะครับคำถามละแปดดอลลาร์นะครับนั่นก็คือเป็นค่าสมาชิกของ เอ็กซ์ ดอท คอม หรือว่า Twitter นั่นเองนะครับมาจากคำถามมาจากไอเดียที่ว่าใครอยากจะถามอะไรเขาเขายินดีตอบนะครับแต่ตอบคำถามละแปดดอลลาร์นะครับ แปดสามยี่สี่ก็สองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยสี่สิบบาทแถวนี้นะครับค่าตอบคำถามนะครับเป็นการตอบคำถามสั้นๆไม่กี่คำนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากดูกราฟหุ้นตัวไหนนะครับไม่ว่าหุ้นไทยหุ้นนอกนะครับติดต่อผมมาได้ก็จะคิด คำถามละหรือกราฟละประมาณกาแฟแก้วหนึ่งนะครับนะห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองติดต่อมาครับสวัสดีครับ